เดาไม่ออก
สวัสดีเด็กวิดีโอหนูวันนี้มีโจทย์เรื่อง Expo กับ log นะ
อะไรว่า
มาให้ลองทำสักข้อหนึ่ง เขาบอกมาว่าให้ log 3นะเท่ากับ 0.48 และ log 5เท่ากับ 0.70 มีสมการมาว่า 2 ยกกำลัง x บวก5เท่ากับ 6 ยกกำลัง2ลบ x ถามว่าแล้วเศษ1ส่วน x มีค่าเท่ากับเท่าใด ก่อนที่เธอจะทำโจทย์ข้อนี้ได้ เธอต้องมีสมบัติของเรื่อง log อยู่ก็คือ log m ยกกำลัง p ฐาน a นะจะเท่ากับ p log m ฐาน a นั่นคือถ้าเรามีชี้กำลังของจำนวนที่อยู่หลัง log เราสามารถตบชี้กำลังไปไว้หน้า log ได้ และถ้าเรามี log ไส้ในคูณกันอยู่ เราก็แยกเป็น log ผลบวก นะฐานเดียวกัน log บวก log เอาไส้ใน log คูณกัน โอเคป่ะ หลังจากนั้นเราก็ต้องรู้อีกว่าถ้าเราเจอสมการ expo ที่มีเลขฐานไม่เท่ากัน การที่จะทำโจทย์ได้ต้อง take log เข้าไปใช่ไหมเพราะนั้นเราก็เริ่มจากโจทย์เลย จากโจทย์ 2 ยกกำลัง x บวก5เท่ากับ 6 ยกกำลัง2ลบ x นะทีนี้เราเห็นว่าสมการนี้เป็นสมการ exponential ที่มีเลขฐานตัวนี้ 2 ตัวนี้ 6 ยังไงมันก็ ไม่เท่ากันแน่นอน เพราะว่าถ้าฐานเท่าชี้กำลังเราจับมาเท่ากันได้ใช่ไหมแต่อันนี้ฐานไม่เท่าแต่ค่าเท่า แล้วข้างบนก็ไม่เท่าด้วยนั้นวิธีการเดียวที่จะแก้สมการนี้ได้ต้อง take log ทีนี้การ take log จะ take log ฐานอะไร เราก็ไปดูสิ่งที่โจทย์กำหนดมาเนี่ย สีแดงๆตัวนี้ที่วงเอาไว้ เป็น log ฐานข้างล่างไม่เขียนคือฐาน 10 ใช่ไหมเนาะ คือลอการิทึมสามัญเพราะฉะนั้นเราก็ take log ฐาน 10 เข้าไปทั้งสองข้าง ฐาน 10 นะ แต่เขาไม่เขียนนะเนาะ take log ฐาน 10 อันนี้ก็ไม่เขียน เราก็ฐาน 10 ฐาน 10 เหมือนกันก็จิกหัวตบนะใช้สมบัติกฎการจิกหัวตบตบ p ไปไว้หน้า log ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น x บวก5คูณกับ log 2 ตัวนี้ก็กลายเป็นจิกหัวตบเป็น2ลบ x คูณกับ log 6 โอเค ทีนี้ log 2 log 2บอกมาไหม บอกมาไหม ไม่ได้บอกติดไว้ก่อน ตัวนี้กลายเป็น x log 2 แจกเข้าไปเลยนะ บวกด้วย5 log 2 ตัวนี้ได้อะไรเหรอ2ลบ x log 6 6 นี่คือ
หาบนได้
3คูณ2ได้ 6 ใช่ไหม ถูกป่ะ แล้วตัวนี้เราก็แยกเป็นอะไรได้เหรอ2ลบ x ลอกมา ไส้ใน log คูณกันเห็นไหมเนี่ย เห็นสีเขียวๆตัวนี้ไหม ไส้ใน log คูณกันเราจับแยกเป็น log ผลบวกใช่ไหม ตัวนี้กลายเป็น log อะไร log 3ฐาน 10 บวกกับ log 2ฐาน 10 ได้เห็นไหมไส้ใน log คูณกันแยกเป็น log ผลบวก
เชี่ยทำงี้นี่เอง
ตัวนี้เราก็แจกเข้าไปเลยเป็น2ลบ x คูณกับ log 3 แจกเข้าไปอีกบวกด้วย2ลบ x คูณกับ log 2 ตรงนี้ x log 2บวกด้วย5 log 2โอเคไหม
เปลี่ยนแม่ง
แทนไปเลยได้ไหมเนี่ย
ไม่ให้ล็อกสองมาแทนไง
ไม่ให้ล็อก2มา ดูอย่างนี้ให้ล็อกอะไรมา ให้ล็อกอะไรมาล็อก 5เท่ากับ
ล็อกห้า
0.7ให้ล็อกอะไรมาอีกล็อก3คือ
อ๋อ
0.48 ทีนี้ถามหน่อย
ได้ล็อกสองมา
ล็อก10ก็คือล็อกอะไร
ล็อกห้าคูณล็อกห้าคูณสองล็อกห้าบวกสอง
ล็อก 5 คูณ2
ล็อกห้าบวกล็อกสอง ล็อกห้าบวกล็อกสอง
จันเจ้าบอก5คูณ2
ไม่ใช่ดีก็ล็อกห้ามันคือล็อกสามบวกล็อกสองไง ใช่ปะล่ะล็อกห้าคือล็อกสามบวกล็อกสอง
อย่างนี้10หาร2ได้5ไหม
เสือ
10หาร2ได้5ไหม ล็อก5ก็คือล็อกอะไร
ล็อกสาม
ล็อก 10ลบล็อก2ใช่ปะตัวนี้คือล็อกฐาน10 ไส้ในล็อกหารกันก็แยกเป็นล็อกผลต่างใช่ไหม
ได้แล้ว
มันมีสมบัติอีกนะ
ได้แล้ว
ล็อก m หาร n ฐาน a จะเท่ากับล็อก m ฐาน a ลบล็อก n ฐาน a อันนี้เป็นสมบัติที่สำคัญอีกข้อหนึ่งที่ควรจะต้องทราบนะตรงนี้ ล็อก10ส่วน2ก็คือ ล็อก10ลบล็อก2นั่นเองนะไส้ในล็อกหารกันแยกเป็นล็อกผลต่างซึ่งตัวนี้ล็อก10หาร2มันได้ล็อก5ล็อก10ตัวนี้ไม่เขียนฐานคือล็อก10ฐาน10ได้1ลบล็อก2เราอยากจะหาอยู่พอดี ถูกปะเธอก็แทนล็อก5ด้วย 0.70 1ลบล็อก2แก้สมการก็จะได้ล็อก2ก็คือย้ายมา1ลบ 0.70 ได้ 0.30 เห็นไหมเสร็จแล้วเราก็แทนลงในสมการดอกจัน2ดอก แทนเลยนะ แล้วแก้สมการเลยแทนไปเลย x คูณกับล็อก2คือ 0.30 บวก5คูณกับล็อก2คือ 0.30 เท่ากับ2ลบ x คูณกับล็อก3โจทย์บอกมาคือ 0.48 บวก2ลบ x คูณกับล็อก2คือ ล็อก2คือ 0.30 ช่วยคิดเลขหน่อยเร็ว เตอร์ทันไหม
จดทัน
โอ้โหพระเจ้า
ผิดตรงไหน
ไม่ผิด ตัวนี้เธอรวบได้ไหมเนี่ย
ได้
มีตาหามีแววไหมรวบเลย2ลบ x ข้างในนี้เป็น 0.48 บวกแล้ว 0.30 ตัวนี้กลายเป็น 0.30x ตัวนี้คูณกันได้เท่าไหร่ 1.5 หรือเปล่า ใช่ไหมตัวนี้เป็น2ลบ x คูณกับอะไร จุด78นะตัวนี้ จุด30x บวก 1.5 นะแจกเข้าไปเลย2คูณด้วยอะไร
จุด78
0.78 ลบ 0.78 คูณ x แก้สมการย้ายไปเลย ย้ายตัวนี้มาฝั่งนี้ จุด78บวกกับจุด3เป็นเท่าไหร่ เร็ว จุด78บวกกับ 0.3 เป็น 1.08x ฝั่งนี้จะได้2คูณด้วยอะไรหนูจุด78มีค่าเท่ากับ 1.56 แล้วย้ายตัวเนี้ย 1.5 ไปลบ บวกย้ายไปลบเหลือเท่าไหร่หนู เหลือ0 จุดอะไรหนู
0.6
06 หา x อย่างเดียวก็เอา
2
0.06 ไปหา 1.08 ก็จะได้เท่าไหร่
1.08 ศูนย์กว่า
ไม่ใช่1.8ใช่ไหม
1.08 จะได้ 0.055
ตอบหนึ่งส่วน
ก็คืออะไร
ก็คือ
55 ส่วนอะไร
อะไร
1,000
หนึ่งส่วน x นะตอบ
เพราะฉะนั้นเขาถามอะไรหนู1ส่วน x ก็กระดกกลับ
1,000ส่วนห้า
1,000 หารด้วย 55
อ่านนี่อ่านนี่อ่านนี่11อะไรนะ อ่านได้อะไร กินข้าว
ก็จะได้ 18.18
มันเล็กสวยวะเฮีย หูเร่งดีอะ
โอเคนะจ๊ะ
โอ้เจอล็อกห้าดักควายมา